Smart Tips by SmartTech รังสีความร้อนที่แท้จริง รู้หรือเปล่า ความร้อนจริงๆ ไม่ได้เกิดจากรังสี ยู วี เท่านั้น ซึ่งรังสี ยู วี เป็นส่วนเล็กๆ ขององค์ประกอบของความร้อนที่เราได้รับ แต่หลักๆสำคัญที่สุดคือรังสีความร้อน การเลือกฟิล์มลดความร้อนที่ดี ไม่ควรดูที่ค่าการลดรังสี ยู วี เพียงอย่างเดียว เพราะฟิล์มทั่วไปสามารถลดรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว และไม่ได้เป็นส่วนประกอบหลักๆ ของความร้อนที่เราได้รับ หากต้องการฟิล์มลดความร้อนที่มีประสิทธิภาพดีๆ แนะนำให้เลือกฟิล์มที่สามารถตัดรังสีอินฟราเรดได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีค่าการลดความร้อนรวมได้สูงๆ การเลือกฟิล์มกันรังสี ยู วี ได้ แต่ป้องกันรังสีความร้อนไม่ได้ ยังไงความร้อนก็เข้าสู่ตัวรถยนต์หรืออาคารอยู่ดี